สวัสดียามเย็นครับเพื่อนๆทุกคน คนซ่อมรถปลูกผักนะ ปุ๋ยหมักพืชสด จะเก็บลงกระสอบนะโอ้ราขาวเต็มเลยครับ เห็นไหมครับ นี่สุดยอดอาหารพืชเลยราขาวเต็มเลยมองเห็นไหมเอ่ย ยามเย็นใกล้ๆหกโมงแล้วนะ น่าจะใช้ได้แล้ว ต้องหมั่นทำบ่อยๆนะเพื่อนๆปุ๋ยหมักเนี่ย ต้องขยันทำบ่อยๆเพราะถ้าทำไว้นานไนโตรเจนมันจะหมด ต้องอาศัยทำบ่อยๆ เก็บใส่กระสอบก่อน วิธีทำก็ไม่ยากนะ ก็มี พวกใบไม้สดอ่ะสีเขียวอ่ะหญ้าสดก็ได้กระถินก็ได้ แล้วก็มีลำ หลักๆเลยนะ แล้วก็น้ำปลาหมักนะ ความชื้นให้มันได้พอดีพอดี ได้สักสองสามกระสอบนะ โอ้โหลาขาวเต็มเลยข้างล่าง พืชชอบนะครับ ราขาวเยอะๆเนี่ยเพื่อนๆ ผสมกับดินแล้วก็ไปปลูกต้นไม้จะงามมากเลย ใส่ผักผักก็งามนะ แต่ตอนนี้ใส่กระสอบไว้ก่อน ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ มันทำบ่อยๆนะผักจะได้งาม แต่สองกระสอบละ ทำไว้สักสิบกว่าวันก็ใช้ได้นะครับ ถ้ามันยังไม่ร้อนก็ปล่อยไว้ก่อนให้มันหายร้อนนะแล้วค่อยเก็บใส่กระสอบ ถ้าเกิดยังร้อนอยู่เอาไปให้ต้นไม้เดี๋ยวต้นไม้มันจะตายนะ เพราะรากเขาจะทนร้อนไม่ได้ต้นไม้อ่อนๆ ได้เกือบสามกระสอบครับ สองกระสอบกว่า ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ คนซ่อมรถปลูกผักนะคิดถึงทุกคนนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับปุ๋ยหมักพืชสดนะนี่ สวัสดีครับ